สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขายนะคะ EP นี้ EP ที่ 255 มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการองค์ละ 200 บาททุกองค์นะคะ พี่ๆชอบรายการไหน โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ รายการที่1นะคะ พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะคะ เดิมๆเก่าๆนะคะ เปิดให้พี่ๆ200 บาทนะคะ รายการที่2พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะคะ สวยๆแห้งๆนะคะ มาในพร้อมตลับนะคะ รายการที่3พระรูปหล่อ หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม วัดบางคลาน ผิวแห้งๆ สึกๆนะคะ รายการที่4พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะคะ เก่าๆนะคะ มาในพร้อมเลี่ยมนะคะ รายการที่5รูปหล่อเต่า หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะคะ รายการที่6พระสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่7พระหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ไก่นะคะ เดิมๆนะคะ รายการที่8เหรียญหลวงพ่อปาน วัดคลองด่าน เก่าไม่รู้ปีนะคะ รายการที่9พระนางพญาพิมพ์สังคติ วัดนางพญานะคะ รายการที่10พระสมเด็จปกโพ หลวงปู่หิน ท่านจัดสร้างนะคะ รุ่นแรกนะคะ รายการที่11พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่ม เนื้อแดงนะคะ รายการที่12พระรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ วัดกำแพงนะคะ รายการที่13เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ รายการที่14พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ ไม่มีกระหนกนะคะ รายการที่15พระรูปหล่อ เนื้อโลหะ หลวงพ่อโป้ยนะคะ รุ่นแรกนะคะ รายการที่16พระหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่โบราณนะคะ เก่าๆนะคะ รายการที่17เหรียญหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ รายการที่18พระรูปหล่อหลวงพ่อจง เก่าๆไม่รู้ปีนะคะ รายการที่19พระผง หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เนื้อผงสีชมพูนะคะ รายการที่20พระผงดำหลวงปู่ทวด วัดปราสาทนะคะ ปี05นะคะ รายการที่21พระรูปหล่ออินโดจีน รุ่นแรกนะคะ ปี2485นะคะ รายการที่ 22 พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ลายกนกนะคะ กุทุ่งเศรษฐีนะคะ รายการที่ 23 พระเหรียญ <coughs> หล่อหลวงปู่สุข ผิวกับดำๆนะคะ รายการที่ 24 พระดินกุแม่ย่า จังหวัดสุโขทัยนะคะ มาในพร้อมเลี่ยมนะคะ รายการที่ 25 พระหน้าปกพิมพ์ใหญ่ เนื้อเมฆพัดนะคะ หลวงปู่ใจ วัดเสด็จนะคะ รายการที่ 26 พระผงฤาษีลิงดำนะคะ เนื้อขาวๆนะคะ รายการที่ 27 พระซุ้มกอ พิมพ์กลาง กุวัดทุ่งเศรษฐีนะคะ รายการที่ 28 พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าหนุ่ม เนื้อเขียวๆแดงๆนะคะ รายการที่ 29 พระขุนแผนคู่ ตัดเดี่ยว จังหวัดสุพรรณนะคะ รายการที่ 30 พระรูปหล่อ หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะคะ ฐานสูง แปลกๆนะคะ โบราณโบราณ รายการที่ 31 เหรียญหลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านนะคะ เดิมๆนะคะ รายการที่ 32 พระรูปหล่อ พิมพ์พระสิงห์นะคะ เก่านะคะ ไม่รู้ที่ เช้านี้ลงครบ 32 รายการแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อโทรหรือแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 เปิดรายการองค์ละ 200 บาททุกองค์นะคะ ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ